และนี่คือรายการวาไรตี้ที่แซ่บสุดใน3โลก3แซ่บ สวัสดีค่ะ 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 โอ้ยอะไรอะหัวเธออะ
ทำไมคะพี่
โอ้ยเนี่ยเอานกมาทั้งรังหรือเปล่าชมพู่
เอานิดนึงก็ประมาณว่ายังไงคือน้องเป็นพิธีกรน้องใหม่ใช่ไหมคะเราก็ต้องสู้ด้วย costume ค่ะ
โอ้โห ที่มาขนมาทั้งเล้าเลยนะเนี่ย
นี่ใส่นกระวังนกนะ
ว้ายตายแล้วอย่าไปแช่งนะ
ไม่นกสิ
ไม่นกนะ
โอ้นี่พูดถึงเขาว่าไงล่ะเธอเป็นพิธีกรเขาว่าไงเขาอะ
เขาไหนอะ
คุณน็อตอะ
อ๋อ
ต้องให้ระบุชื่อตลอดเลย
เขาก็ว่าโอ้
เหรอ เขาบอกพี่สวยไหม
เขาบอกว่าน้องอะสวย
โอ๊ย ตายแล้วว่าฉันรำคาญสองคนนะมัวแต่เมาส์มอยกันอยู่อย่างนั้นนะนี่มีเรื่องนะสวยแล้วก็แซ่บสุด
อะไรแซ่บ
ตัวเล็กนะแต่พี่กีหนูเลยแหละ
จริงหรือเปล่า
จ้า
เฮชมากเลยอะ
ใคร
ลิเดียสรันรัตน์
Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Find light in the beautiful sea. I choose to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. At first sight, I felt energy of sunrise. I saw the life inside, so shine bright tonight. You and I, we're beautiful like diamonds in the sky. I do I, so alive.
We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shining bright like a diamond. Beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shining bright like a diamond. Beautiful like diamonds in the sky. Who run the world, girls? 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 My persuasion can build a nation. In this power, a love we can devour. You'll do anything for me. Who run the world, girls? Who run the world, girls? Who run the world, girls? Shine a light through an open door. Love and life I will divine. Turn away 'cause I need you more. Feel the heartbeat in my mind. It's the way I'm feeling, I just can't deny. But I've gotta let it go. We found love in a hopeless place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 .
สวัสดีค่ะ
แดนเซอร์มา
แซ่บ
และพี่กี้หนูของเรา
แซ่บมากขอบคุณแดนเซอร์ทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแดนเซอร์ค่ะไปได้เลยค่ะไปแล้วว้า
ขอบคุณดีเจค่ะ
ย โอ้น่ารักมากๆเลยทีเดียว
ค่ะ โอ้
ดูเขา scratch กันยังไงคะสมมติว่าพี่เอามือวางตรงนี้หนูก็ต้องเอามือวางตรงนี้ฮะ
ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ระดับพี่ scratch ไม่ได้แล้วเพราะว่าสนิมมันติด scratch แบบ อย่างเงี้ย
ขัดสนิมให้หน่อยสิคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ด้วย
โอ้โห
มาก
แดง
ขอบคุณค่
ๆโอ้
ขนาดนี้
ะ
น่ารักจริงๆ
นี่ นางแซ่บอ่ะแซ่บมาก
นี่ตัวแค่นี้เนี่ยนะน้องขอบอกนะเสียงนี่มี power มากๆเลยทีเดียว
ถูก นี่อย่างนางน่าจะแบบว่าไป go inter อะไรอย่างงี้นะ
โอ้ยนาง go แล้วค่ะพี่สาว
go ไปไหนคะ go อะไรยังไง
นาง go to China ใช่ไหมไปไหว้พระใช่ไหมคะ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
เหรอ
ก็คือทุกๆปีเนี่ยทางที่บ้านก็จะไปที่เมืองจีนเพื่อไปไหว้พระไปที่วัดอยู่2วัดเนี่ยที่จะต้องไปทุกๆปี
ค่ะ เหรอวัดอะไรช่วยบอก
ก็จะมีวัดตัวเหล่าเอียะที่หนึ่งก็จะเป็นเมืองเล็กๆที่กวางเจาค่ะคือเหมือนที่บ้านนับถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กวางเจา อ๋อ
ไปเพื่อที่จะไปฉลองครบรอบ7 ปีอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ไม่ใช่
ต้องไปถึงเมืองจีนกันเลยทีเดียวเหรอ
นี่ไม่อยากจะเมา
อ้าว ก็พอ
อะไรอะไรอะไร
อะไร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 
คู่นี้
ยังไง
ฮะ
เขาฉลองครบ7 ปีออกสื่อ
เนินงานนางมีนะนางมี
follow อยู่อินสตาแกรม
แกม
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 ไหน
อุ้ย
Just the two of us at Guru Matthew 7 years I love you still
เธอคบกันมา7
เย็น
ปีแล้วเหรอ
คบกันนานแล้วได้เลิกแต่งงานยังไง
นั่นน่ะสิ
ไม่
นะ
ก็ตอนนี้
ทำไมเริ่มพูดเรื่องแต่งงานทำไมต้องตกใจมันเป็นเรื่อง
เฮ้ย
ใช
ธรรมชาติ
หรือว่าการไปไหว้พระเมืองจีนนี่เกี่ยวกับเรื่องแต่งงานไหม
่ เปล่านะคะคือที่บ้านเนี่ยเขาบอกว่ากว่าจะได้เดียมาเนี่ยต้องไปขอเจ้าแม่กวนอิมมากว่าจะได้
อ๋อก็เลยต้องไปไหว้กันทุกๆปีเพราะว่าเราก็นับถือท่านอยู่
ใช่ค่ะ
เนาะ
เมื่อกี้นี้เราแซมแรมดูในส่วนของภาพนิ่งไปแล้ว
แซมแรม
อะไรอะภาษาอะไรอะ
เห็นปะ
ก็ไปแอบดูภาพนิ่งเขาไงไปแอบดูภาพนิ่งเขาแต่ว่ามีแบบรูปแบบเป็นภาพเคลื่อนไหวด้วย
เห็นว่าเรามีภาษาของนางอีกแล้ว
มีภาพเคลื่อนไหว
มีภาพเคลื่อนไหวด้วยโชว์หวาน
เหรอ
โอ้ยอ่ะ
ไปซีกันเลยมะ
ลิเดีย
ดูหน่อยดิ
ลิเดียเยอะแยะนะลิเดีย
Ladies and gentlemen, this is a wonderful day for all of us, isn't it?
เฮ้ยเหมือน งานแต่งงานเลย
It's the day that we finally got married, we finally tied the knot.
ฮะ
I love all of you too.
โอ้ยขนลุก
โอ้ ย
But I'm not going to kiss all of you, I'm only going to kiss her.
มันไส้ จุบเลย
แต่มันทำไม่ได้ อยากจะทำแค่ไหนทำอย่างไรฉันก็ทำยังทำ
ไอ้ มันอะไรอะทำไมตอนหลังไม่มีเลือดไหลอะจูบกันภาษาอะไรอะ
เธอกัดปากเขาเหรอ
แหม ชมพู่กัดปากเขาเหรอทำไมมันมีอะไรแล้วแบบจูบกันจนเลือดไหลเลยขนาดนั้นน่ะ
โอ้ยโมโห
ไม่ค่ะคือมันเป็นมิวสิกวิดีโอของพี่บีพีรพัฒน์ค่ะพี่บีก็ได้ปล่อยเพลงใหม่มาคือเพลงที่ชื่อว่ารู้
อ๋อ
เขินน่ะ ชมพู่
เนี่ย
ทำอย่างกับเธอไม่เคยผ่านบทจูบมาสิอย่างเงี้ยเนี่ย
ไม่แล้ว
ไม่ใช่ก็คือรู้ว่าเขาอินไงนึกออกป่ะมันไม่เหมือนกัน
ไม่อะ แต่ในละครมันไม่เหมือนกับของจริงนะ
ใช่ใช่
อะไรใช่ใช่กันใหญ่เลยอ่ะ
ถามจริง
ตอนจูบ
บ่อยไหมอะ
อะไรนะ
อะไรคุณแม่
ไอ้ คุณแม่อยากรู้ว่า
อะไร
คุณแม่อาบน้ำร้อนมาก่อนคุณแม่จะมาถามลูกสาวทำไม
โอเค
ใจเย็นๆแต่ว่านี่คือเป็นมิวสิกวิดีโอ
ใช่
แล้วเรากับคุณแมทธิวก็เล่นด้วยกัน
ค่ะ
อ่ะถามอีกทีเหอะ7 ปีแล้วเมื่อไหร่แต่งอะหาเลิกหรือยังอะ
ก็ตอนนี้รอพี่ภูกับพี่แม่ก่อนนะคะ
โอ้ อ่ะเอาเป็นว่าคิวแต่งเนี่ยยังไม่ทราบว่าเมื่อไหร่นะคะ แต่ว่าคิวละครเนี่ยสิเพราะว่าแฟนๆเนี่ยบ่นคิดถึงมากๆเลยเพราะว่าหลังจากระบำดวงดาวนี่ก็คือนะพักหนึ่งแล้ว
เออนางจะเล่นละครน่ะ
เมื่อไหร่
เอาเป็นว่าปีนี้ค่ะแซ่บแน่นอนค่ะ
เพราะฉะนั้นติดตามความแซ่บของละครลิเดียได้นะคะ ปีนี้แซ่บแน่นอน ขอบคุณมากค่ะลิเดียค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะพบกับสาวแซ่บกันไปแล้วนะคะ ช่วงหน้าอย่าพลาดค่ะเรามีหนุ่มแซ่บแซ่บมาก
จริงเปล่า
แซ่บที่สุดใน3โลก
ขนาดไหน
จริง
อ๋ออยากรู้แล้ว
ไม่แซ่บนี่ไม่ได้เลยนะ
เดี๋ยวก่อน
ยังไง
โอ๊ย
หิวนะ